หมายนี้สอง สี่ หก แปดตัวครับท่านผู้ชม โอ้โหหมายนี้ หมายนี้หมาย ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็วันนี้ ตรงกับน้ำแปดค่ำครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ริมชายหาดนะครับ เดินมาหาหอยที่หมายครับท่านผู้ชมนี่ จุดนี้ที่หมาย หาหอยเดี๋ยวจะ สักพัก หาหอยดูถ้าเกิดมีไม่มีเดี๋ยวจะเดินไปหาปูไปล้วงปูดูครับเผื่อจะได้ โอเคมาคอยชมและคอยติดตามครับ ไป เดินหาหอย ริมชายหาดนู่นก็เจาะหอยกันอยู่นะครับ ที่มาลงมาหาหอยนู่น หาหอย หอยแมงภู่ ภาษาบ้านเราเขาเรียกหอยตีเตบครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมมาเดินหา หอยหวานดูนะครับ เผื่อเจอ วันนี้ตรงกับน้ำแปดค่ำนะครับ พื้นที่จุดนี้คือพื้นที่หอยขึ้นเลยนะครับ ขึ้นตลอด แต่วันนี้ไม่รู้จะ เจอหรือไม่หรือว่าแดดยังไม่ออกที อ่านี่ครับเจอแล้วหอยหวานหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมตัวใหญ่เลย นี่หอยหวาน โอเคเดี๋ยว เดินไปที่เกาะนกดูนะครับเกาะแห่งนี้นะครับที่ ผมเคยได้ยินเสียงคุยตลอดนะครับเดี๋ยวจะเดินไปที่เกาะนกนะครับเพื่อจะได้ปูสักหน่อยนะครับเมื่อวานเห็นทีมงานมาล้วงซะแล้วนะครับท่านท่านผู้ชมแต่ว่าแต่วันนี้ไม่รู้จะมีหรือไม่ มาคอยลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ย เวลาก็ประมาณเนี่ย เจ็ดโมงกว่าๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เดินไปดูไป ทางมาถึงที่หมาย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป หารูปูดู พร้อมกับเดินหาหอยนะครับเพราะว่าหมายนี้ครับที่เคยมาหา ตลอดนะครับทั้งล้วงปูทั้งหาหอยครับท่านผู้ชม กลางคืน ข้ามน้ำข้ามคลองมา ตักปูกันนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ได้มาสักนานนะครับ นี่ มาลุ้นดูว่า จะมีรูให้ เชยชมหรือไม่ มา โอ้โหรูนี้ รูนี้แหละที่มีตลอดแต่ว่าโอ้โหโดนล้วงไปแล้ว โดนล้วงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ที่มันมาแต่แล้วเมื่อวาน เห็นบอกว่ามันล้วงปูได้ตัวเล็กๆแต่ไม่แน่ มา ก่อนหน้านี้ซะแล้ว โอ้โห เนี่ยอวนมันก่อนที่มาเอานะครับ โอ้ไม้นี่แข็งโปะเลย เดินขุดดอยพลางๆดีกว่าครับท่านผู้ชม ขุดดอย หอยหวาน หอยแครง ไม่เจอเลยหอย นี่ หอยเยอะมากนะครับหอย แครงเก็บหอยแครง อ่านี่เก็บหอยแครง กับก็ หลายวันเลยครับไม่ได้ลงมา ที่เกาะแห่งนี้ครับท่านผู้ชมก็วันนี้มาอีก วันนึงครับ พื้นที่เกาะแห่งนี้ก็ประมาณสี่ห้าร้อยไร่นะครับ ก็น้ำขึ้นเวลาน้ำใหญ่ก็จะท่วมนะครับแต่ต้นไม้นี้ยังไม่ท่วม แต่ช่วงนี้ วันนี้ตรงกับน้ำแปดค่ำครับช่วงเดือนรอมฎอน ครับ จะเดิน หาหอย ขูดหอยดูแล้วก็ ถ้าเจอรูปูก็จะได้ล้วงรูปู แต่เมื่อวานก็ที่มานก็มาหาไปแล้วนะครับปู วันนี้คงจะไม่มีแล้วนี่เปลือกหอย นี่หอยที่เตบนะครับโอ้โหตาใหญ่เลยแต่ว่า วันนี้ตรงกับ ตรงกับละที่หลุดไม่ได้ ไม่ได้ต่อยเอาไว้อย่างนี้ครับไม่ได้ต่อยเพราะว่าไม่ได้กิน เดี๋ยวมาขุดหอยดู เผื่อเจอหอยแครงยักษ์นะครับเพราะว่า หอยแครงยักษ์ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแถวนี้ กับที่หมายครับท่านผู้ชม เดินมาถึงที่หมายที่ล้อยางนี่ ล้อแห่งนี้ครับที่เคยมาได้ตลอดหอยครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่าวันนี้จะมีไหม นี่ครับในป่าปีปีต้นเล็กนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงรอมฎอนนะครับ ช่วงรอมฎอนเราก็มาหาหอยเอาไปทำ เมนูนะครับท่านผู้ชม โอเคมาลุ้นดูนะครับว่าจุดนี้จะเจอไหม วันก่อนจุดนี้ครับท่านผู้ชมที่ ก่อนเรือนตำบลดอนนะครับที่ลงมาทำคลิป ไอ เอฟ ซี ได้ชมครับมีเสียงคุยกันนะครับแต่ว่าก็วันนี้มาคนเดียวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศรอบๆดูนะครับ เงียบเหงาเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ล้อยาง จุดล้อยางนี่ครับที่หอยมีตลอดนะครับแม่แห่งนี้ครับเมื่อหลายปีที่แล้วผมก็ไม่ไปไหนเลยลูกยางลูกนี้ครับนี่ ให้ท่านผู้ชมชมดูรอบนอกนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศดู มา นะครับ พื้นที่แห่งแห่งนี้นะครับ เป็นป่าปีปีนะครับนี่จุดด้านบนบนต้นไม้นะครับ ตอนนี้ผมมายืนบนต้นไม้นะครับท่านผู้ชมนี่ ยืนต้นไม้ให้ท่านผู้ชมได้ดูรอบๆนะครับ รอบๆป่าแห่งนี้นะครับป่าปีปี ก็เนี่ยครับด้านล่าง เนี่ยเดี๋ยวปืนหาหอยครับ ไปขูดนะครับท่านผู้ชมขูดหอย นี่ป่าปีปี ต้นปีปีนี้มันจะดูมันจะกันคลื่นได้นะครับ เนี่ยเหยียบมันจะเหนียวครับเหนียวเหนียวมากๆเลย นี่ขยมขยมก็ไม่หักนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาหาหาหอยกันต่อ โอ้โหนี่ ตัวโตๆเลย นี่ครับท่านผู้ชมหอยแครง เราเจ็ดแปดตัวเลยครับท่านผู้ชมนี่ มาขูดกันต่อนะครับท่านผู้ชม นี่เวลาก็ประมาณ แปดโมงกว่าๆครับก็ชั่วโมงกว่าครับท่านผู้ชมก็เดินทางมาจากบ้านแล้วก็มาหาหอยหวานไม่มีก็มาหลวงเดินหลวงปู่ก็ไม่ไม่เจอครับก็มาหาหอยครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับว่าวันนี้ภารกิจวันนี้ของเราจะสำเร็จหรือไม่โอเคมา นี่ครับ วิธีขูดหอยแครงนะต้องต้องวางมีดลงไปลึกๆนะครับกว่าจะเจอต้องใช้แรงครับ ต้องใช้แรงกด แรงๆถ้าเกิดไม่ใช้แรงก็ มันไม่เจอก็หอยมันจะขวางอยู่ลึกนะครับท่านผู้ชม พื้นที่แห่งนี้เป็นเป็นพื้นที่ธรรมชาติเลยนะครับ ทั้งกุ้งหอยปูปลา มีครบเลยนะครับตำบลบ่อหินอำเภอสะเกาจังหวัดตรังนะครับ ใครที่จะมาเที่ยว ที่บ่อหินก็มีที่พักพร้อมเลยนะครับ มีรีสอร์ทพร้อมเลยที่บ่อหิน ครับท่านผู้ชมใครที่ จะมาค้างคืนแล้วก็พลางมาเที่ยว มาหาหอยมาปูเอาไปต้มได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ติดกับริมชายหาดที่มีทรัพยากรมากมายของตำบลบ่อหินอำเภอสะเกาจังหวัดตรังเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ได้เดินทาง กลับไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิป เอฟ ซี ได้ชมกันต่อไปนะครับ โอเคเรา มาดูนะครับว่าเราจะทำเมนูอะไร ค่ำคืนนี้นะครับ โอเค